พาไปชิมอาหารทะเลสดมาก เมนูแนะนำนะคะปลาอินทรีสองใจ เป็นปลาทอดน้ำปลากับพริกเกลือนะคะโรยกระเทียมเจียวทอดพริกเกลือหอมมากเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ และอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะห้ามพลาด เนื้อปูก้อนผัดพริกเหลืองแซ่บอร่อยเลยค่ะ มาทานกับข้าวผัดปู เนื้อปูก้อนชิ้นโตๆเข้ากันดีเลยค่ะ ต่อด้วยต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนะคะ กุ้งหมึกตัวใหญ่ๆสดมากเลยค่ะ แซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ อาหารทะเลที่นี่สดอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ มาลองชิมกันได้ที่ร้านอาหารครัวไข่มุกค่ะ เป็นร้านอาหารที่ติดแพปลาเลยนะคะ อยู่ที่ชะอำนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ บรรยากาศดีติดทะเล แล้วก็มีลานจอดรถนะคะ แล้วก็มีที่นั่งรับประทานอาหารภายในร้านด้วยค่ะ ครัวไข่มุกยังมีเมนูอาหารทะเลสดอร่อยมากมายเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ